ตักบลูเบอรี่ไปก็เจอเห็ดไปจ้ะพี่น้องเอ้ยได้ทั้งเห็ดได้ทั้งบลูเบอรี่ไปขาย คุณนะ มันกระดอกระเดี้ย ดูมือแม่แป้งนะคะ ดูนิ้วคุณดูมือคุณแม่ก่อนนะคะ เฮ้ย สอดนิ้วได้แล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย แม่ลูกอ่อนเด้อจ้ะเด้อทั้งเก็บบลูเบอรี่ปลาทั้งเก็บเห็ดทั้งเลี้ยงลูก ประมาณเกือบห้ากิโลเลยห้ากิโลเลยว่าได้นะอยู่นี่อีกจ้ะ เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงทั้งทำทั้งเก็บบลูเบอรี่ทั้งเก็บเห็ดทั้งเลี้ยงลูกจ้ะ ทุกคนจ๋าแม่แป้งมาเก็บบลูเบอรี่นะคะแต่ก็มาเจอป่า เห็ดดูดิ สวัสดีค่ะลุงป้านาอาจ๋ามา เก็บบลูเบอรี่เก็บเห็ดน้ำแม่แป้งจ้ะ ดู
Jag ska bara jag låsa bilen.
ทำไม ลุงป้านะอาจ๋าแม่แป้งหมานหมาน ตักบลูเบอรี่ไปก็เจอเห็ดไปจ้ะพี่น้องเอ้ยได้ทั้งเห็ดได้ทั้งบลูเบอรี่ไปขาย คุณนะ หมานกระดอกระเดี้ย ดูมือแม่แป้งนะคะ เอาสู้ยางจ้ะ แคนวัสกอดู จะไปไหนลูกอย่าวิ่งเข้าไปลูก นะลูกมา ดูนะ เก็บเห็ดไปน้ำเก็บบลูเบอรี่ไปน้ำเลี้ยงลูกไปน้ำจ้ะพี่น้องเอ้ยชีวิตแม่แป้ง เลี้ยงเก็บอยู่ไกลๆลูกเลี้ยงลูกอยู่นี่แหละจ้ะ จ้ะพี่น้อง บ้า ติ ชอบพูยาให้คัก
Om en liten stund.
ปาดปาด ประมาณว่าจะที่จะปลาเจ้าเขาเนาะแล้วเขาเลือดโตนเนาะ ว่ามาแล้วก็ให้ซะสุยางเลยเอาไปขายเอาเงินพะนะ สาธุขอบพระคุณเลยล่ะจ้า
Ken, lugna dig.
ดูนะ
Du måste lugna dig lite, Ken. Vi ska hämta, vi ska hämta cola snart.
ดูนะ
Du får vänta lite.
ดูนะ
Vill du, du kan få vatten om du vill.
โอ้ยน้ำมูกกับเพราะน้ำมูกลมมันแรงนะคะ ฝุ่นมันเข้าจมูก นี่ ว่าพี่น้อง น่ะ แอบอยู่ งามกระดอกกระเดียพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู งามดู เขาแอบอยู่อุ้ยสนิกเกียร์ เอ้ย ไอ้ทาก <laughs> แย่งหอยทากกินอันนี้ติดละ
Cola, ja.
Gå och hämta då, baby.
Det är bilen här.
Ja, bilen kom, bilen, bilen bara här.
Ja, jag tänkte ta ner blåbärna samtidigt.
นี่ <laughs> พงไหมพี่น้อง
Ska vi sätta dit den så?
เฮ็ดจัง ได้สิกล้าล่วง
Vänta lite kan bara.
เนี่ย รู้นะพี่น้อง
Vänta lite.
สาธุเจ้าที่เจ้าทาง เอ้ย
Ta den. Så. Och på den.
แม่แป้งมานะฟ้ามืดแบบมืดทั่วทิศทั่วแดนเลย ขอปูญาไว้ว่าให้ลูกหลานเก็บบลูเบอร์รี่เก็บผลไม้แล้วก็จังฝนตกเด้อ ฝนก็บ่ตกอีหลีจ้ะ ฝนฝนก็บ่ตกอีหลีไปทางใดดูแล้ว ปัดไปให้ไปทางใดดูดีแท้ นี่ไว้ก่อน เฮ็ดหลายกระดอกกระเดีย ก็เอาดึงเอาดึงเอาเดี๋ยวต้องไปเก็บบลูเบอร์รี่ต่อนะ มันเริ่มแห้งแล้วจ้ะ <coughs> แต่มันคันทอดเลยออกซะ โอ้ย ยังพ่อยังยางยังพ่อจ้ะพี่น้องเอ้ย ไปก่อน มาพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ้า เบิ่งดู ป้านาอาขาดู เห็ดป้าด เห็ดมีทุกที่เลยจ้า พาดย่างไปหม่องใดก็พ่อพี่น้องเอ้ยหมานสุดๆ โอ้ย โอ้ยเห็ดเหล่นน้ำลูกตินี่ฮึ แม่นอีหลีตี คือมาหลายแท้ ติโทปาติโท พี่น้องฟาวเอาฟาวเอาเฮา นั่นน่ะ แม่แป้ง สิได้บลูเบอร์รี่ป่าไปไม่ขายไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายพี่น้อง ปาดขา โอ้ยกรีดกรีดกรีดอย่ากรีดแห้งๆ เออพี่น้องเฮ้ย หลาย ลุงป้านะอาจ๋าดูดู ดูดู ติด ขอนไม้ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาเก็บ โอ้ย หมุนเก็บเห็ดเก็บบลูเบอร์รี่โอ้ยตายแล้วแม่แป้งมัน ว้ายมันแท้เฮ้อ มาพี่น้องจ๋า สั้นอีกแล้วเดี๋ยวดึงก่อน ติดขอนไม้ โอ้ย ปู่ย่าจ๋าขอบพระคุณหลายๆเนี่ยมันติดขอนไม้นะมันเกิดเนี่ย มั่วแล้วแม่แป้งมั่วแล้ว คนตรงนั้นตรงนั้นเห็นไหมเหลืองๆกองกันอยู่วิ่งวิ่งเราวิ่ง คนจ๋า อันนี้กำลัง ตะมุตะมิ อุ้ย จังไดดีล่ะพี่น้องไป ไปไหนไม่ได้เลยจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้าจ้า ว้าย ลมแรงมากเลยลุงป้านาอาจ๋า ฝนจะมาแล้ว เก็บ blåbär ค่ะ
Fram till
เก็บเห็ดก่อนจ้าบลูเบอร์รี่ได้แล้วสองถังนะคะห้าลิตรสองถังก็เป็นสิบลิตรนะคะ ขายห้าลิตรสองร้อยห้าสิบนะคะถ้าไม่ทำความสะอาดแต่ถ้าทำความสะอาดสามร้อยห้าสิบนะคะโอ้ยทุกคนป้าดลุงป้านาอาจะดูอยู่ทางนี้ไหมว่าเนี่ยจ้าดูเห็นไหมเขาแอบซ่อนอยู่ไหมปูนอุ้ยเก็บเฮาเดสมุซิดทออันนั้น
Kommer.
ทุกคนเก็บกองไว้ก่อนดึงขึ้นดึงขึ้นกองไว้ก่อนพี่น้องฟ้าวหลายฮีเฮียวาเดอร์แม่ลูกอ่อนจักสิเอาอันใดก่อนลูกค่อยน่าเหลือโตนคักอย่าว่าแม่ลูกอ่อนเด้อจ้าเด้อทั้งเก็บบลูเบอรี่ปลาทั้งเก็บเห็ดทั้งเลี้ยงลูก <laughs> นี่แหละแม่แป้งถึงไม่อยากให้เอาแม่แป้งไปเปรียบกับช่องอื่นบ่คือผู้ใดเลยจ้ะดูนิ้วดูมือคุณแม่ก่อนนะคะเฮ้ยสอดนิ้วได้แล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยโพดพ่อพี่น้องจ้ามียายคนหนึ่งโทรมาสั่งห้ากิโลคนเดียวไหมแป้งจีไปหาอยู่ไสหากิโลขึ้นมาโกยบัดนี้แม่แป้งหล่นแล้วนะลูกแม่แป้งจะร้องฝนกระสิตกลมแรงมากฝนตกฟ้ามืดมัวมากเลยจ้ะเฮ็ดกระลายบัดนี้ฝนก็สิตกเฮ็ดกระลายบัดนี้แม่แป้งจักจะเอาอย่างก่อนนะอู้อู้อู้มีอยู่ในนี้ทุกคนดูดิแม่แป้งเปิดให้ดูนะคุณนะคุณนะเปิดเอาเห็ดเฮาอยู่นี่อีก โอ้ย ลองค่อยๆเปิดขนาดค่อยๆเปิดยังขาดเด้อพี่น้อง โอ้ย ขาด คนดู กระจักขาอยู่ทางใดดอกเออ คือเก่าอ้อ กล้องไม่รู้เป็นไงมั่งตอนนี้ เห็ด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  มิแต่เห็ดเลยปลานี่ สุดเด้ โกยบัดนี้ ปลาโลดดำบอซอ โอ้เจออีกแล้วพี่น้อง พี่น้องจ๋า เห็ดอยู่ทุกที่ทุกทางเลยจ้ะ คุณนะ โอ้ย ปาดติโทปาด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  Gwen inte hjälpa mig att plocka svamp? ไม่สนใจเลยลูกข่อย ไม่ได้สนใจเลยลูกแม่ แค่ไม่พากันงอแงก็บุญแล้วอ่ะอันนี้เอาไปตากเนาะเสียดายเขา ค่ะบอกเอฟบอกอับ ทุกทุกคนดูดู ดูนะ มันยุ่นแน่นหลายจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ สเด ซ้อ พุ่นน่ะ เห็นหนูมุ่นหน่อยๆมาแต่ไกลพุ่นน่ะ เปิดมากระดอกกระเดี่ยคักพี่น้อง เอ้ย ป้านาอาจ๋าเป็นพุ่มอยู่ อุ้ยสะออนแท้ เออ Jag vet, jag här mycket. Här mycket blommor, baby. แข่งกันแล้ว ตรงนี้เยอะมาก ตรงนี้เยอะมาก Ja, mamma fick här också mycket. Samma. โอ้เนาะเดี๋ยวก่อน เห็ดทำไมมันปุแท้เฮ้อ โอ้ยอ่อนแอจังเลย เห็ดเปราะบางมาก ลุงป้านาอาค่ะนี่จ้ะ มาถึงบ้านแล้วเต็มเต็มเลยมีแต่ดอกใหญ่ๆพูนพูนเต็มอายะอันนี้เลย เต็มตะกร้าใหญ่ๆนี่เลยจ้ะ นี่ ประมาณเกือบห้ากิโลเลยห้ากิโลเลยว่าได้นะอยู่นี่อีกจ้ะ อันนี้มานั่งตัดลืมทายให้เบิงบลูเบอรี่เดี๋ยวมาดูบลูเบอรี่จ้ะ นี่จ้ะบลูเบอรี่ได้มาสองอันนี้นะจ๊ะ อันนี้จะขาย ถ้าไม่เอ่อถ้าไม่ทำความสะอาดนะคะ ก็คืออันนี้ก็ห้าลิตรนะคะสองร้อยห้าสิบโครนนะคะ แต่ถ้าเขาอยากให้ทำความความสะอาดแม่แป้งก็คิดร้อยหนึ่งเพิ่มก็เป็นสามร้อยห้าสิบโครนนะคะ อันนี้เอามาเผื่อไว้นะคะเผื่อทำความสะอาดไปแล้วมันยุบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะได้เพิ่มให้เขา อันนี้ก็จะแบบ จะคัดคัดออกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อให้ไม่ทำความสะอาดแต่ก็ อ่าคัดออกให้เขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูมือแม่แป้งจ้ะ วิ่งเก็บเห็ดวิ่งเก็บบลูเบอรี่ไปถึงที่ นั่นประมาณบ่ายสามแล้วนะคะ คือเก็บถึงตอนทุ่มหนึ่งนะจ๊ะ มาหดเนี่ยมาถึงบ้านเกือบสองทุ่มจ้ะ เพราะว่าต้องรีบมาส่งของเพราะคนมาถ่าเอาเห็ดนะจ๊ะสามสามกิโล อีหยังก็เป็นเงินเป็นทองไปเมื่อจ้ะทั้งเห็ดทั้งแลนเก็บเห็ดบ่ง เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงทั้งทำทั้งเก็บบลูเบอรี่ทั้งเก็บเห็ดทั้งเลี้ยงลูกจ้ะ แม่แป้งเอาสู้ยางเลยจ้า จ้าเดี๋ยวแป้งไปก่อนแล้วจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อจ้าเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่จ้าขอบคุณสมาชิกกับสมาชิกใหม่ทุกท่านด้วยนะคะเจอกันนะคะบ๊ายบาย